คืนกลับบ้าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหลอน นอนฟังเรื่องผีกันครับ ค่ำคืนนี้จะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวประสบการณ์ของคุณภูผา ที่ได้เจอเจอมาบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ถนนเส้นนี้มันไม่ได้มีโค้งอันตรายเหมือนอย่างถนนเส้นอื่น มันไม่ได้เป็นถนนขึ้นเขาลงเขาแต่อย่างใด แต่กลับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากๆแม้แต่คุณภูผาเองนั้น ก็เกือบจะเกิดอุบัติเหตุด้วยเหมือนกัน ทั้งๆที่มันก็เป็นถนนทางตรงยาวๆด้วยความที่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ออกมาวิ่งตัดหน้ารถ คนขับที่ขวัญอ่อน ก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเพราะว่าสติเตลิดเปิดเปิงไปไกล หาพวงมาลัยตกข้างทาง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมารับฟังกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีก่อน คุณภูผาที่เป็นคนหาดใหญ่แต่กำเนิดนั้น รู้จักถนนเส้นนี้ดี ตั้งแต่เล็กจนโตจำความได้ ก็ได้เห็นถนนเส้นนี้แล้ว มันเป็นถนนที่ใช้สัญจรเข้าไปในตัวอำเภอเมือง เขาเองก็มีโอกาสได้ใช้ถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำ เพราะแฟนสาวที่คบกันมาอยู่นั้น เธอเป็นคนอำเภอเมืองนั่นเอง เวลาที่ขับรถไปหาแฟนสาว ก็จะใช้ถนนเส้นนี้อยู่ตลอด เพียงแต่ว่าเขานั้นไม่เคยจะได้เดินทางในถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนก็เท่านั้น ทุกครั้งที่ไปก็มีแต่ช่วงกลางวัน มีแสงของพระอาทิตย์ทำงาน จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ที่มันมีเหตุให้คุณภูผาต้องเดินทางผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืน แถมยังขับรถคนเดียวอีกต่างหาก หลังจากที่ได้ส่งแฟนสาวที่บ้านเสร็จเรียบร้อย ก็ขับรถออกมาจากบ้านแฟนในตอนเที่ยงคืน เพราะต้องมีธุระไปทำในตอนเช้า ในใจก็ได้แต่ภาวนา ขออย่าให้มันมีอะไรเกิดขึ้นเลย ขอให้เดินทางกลับบ้านในความปลอดภัย เขาหยิบเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ห้อยอยู่หน้ารถขึ้นมาอาราธนาปลุกใจตัวเอง ซึ่งเหรียญหลวงปู่ทวดนั้น ขึ้นชื่อว่าใครไม่ติดรถเอาไว้ รับรองได้ว่าไม่ตายโหงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์แน่นอน ที่ต้องอาราธนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนั้น มันเป็นเพราะว่าคุณภูผา ได้เคยได้ยินได้ฟังมาบ่อยครับว่า ถนนเส้นนี้มันมีผีที่ชอบออกมาหลอกหลอนผู้คน ที่ได้สัญจรผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนบ่อยๆที่มันมีผีเพราะว่ามันเป็นถนนทางตรงยาวๆ ที่วัยรุ่นที่ชอบความเร็วนั้น มักจะพากันขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ทีนี้มันก็เลยได้ตกข้างทางบ่อยๆมีคนเสียชีวิตบ้างมีคนบาดเจ็บบ้าง พอได้มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเป็นผีตายโหง ซึ่งผีตายโหงนั้น มันขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดเลยก็ว่าได้อยู่แล้วจริงไหมล่ะครับ ชาวบ้านบางคนบอกว่า ขับรถมาถนนเส้นนี้ดีๆ จู่ๆกับได้มีหมาดำตัวใหญ่วิ่งออกมาตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด ซึ่งมันก็ไม่ได้มีชาวบ้านแค่คนเดียวที่ได้เจอแบบนี้ มันมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้เจอในลักษณะเดียวกัน แล้วไอ้การที่หมาดำวิ่งตัดหน้ารถนี่แหละครับ มันทำให้ชาวบ้านประสบอุบัติเหตุล้มตายกันมาหลายคน ชาวบ้านที่ถูกหมาดำวิ่งตัดหน้า แล้วตัดสินใจชนมันไปเลย มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เมื่อตัดสินใจจะชน หมาดำตัวนั้นมันกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา ก็เลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดๆขึ้นมา เพียงแต่ว่าชาวบ้านบางคนที่ถูกหมาดำวิ่งตัดหน้ารถ กลับตกใจสติแตกรีบหาพวงมาลัยหลบ จนรถได้ตกข้างทางเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะสิครับ คุณผู้พาบอกว่า ชาวบ้านที่แค่ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บ ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาเล่าประสบการณ์ ที่ตัวเองได้เจอมาบนถนนเส้นนี้ให้ฟัง แต่มันก็มีชาวบ้านบางคนเหมือนกันครับ ที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้แล้วเสียชีวิต ไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าว่าตัวเองได้เจอกับอะไร ทำไมรถถึงได้ตกข้างทางไปแบบนั้น เมื่อใครหลายคน ต่างพากันได้เจอกับอะไรที่มันน่ากลัวแบบนั้น มันก็เป็นธรรมดาที่คุณผู้ผาจะต้องเตรียมตัวรับมือเอาไว้ก่อน ชีวิตใครก็ต้องรักจริงไหมล่ะครับ คุณผู้พาก็ขับรถไปตามถนนเรื่อยๆ ดึกดื่นเที่ยงคืนแบบนี้ จะหาเพื่อนร่วมทางสักคันมันก็ยากยิ่งนัก แทบไม่มีเลยก็ว่าได้ เขาเลี้ยงความเร็วของรถเอาไว้ไม่ให้เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อมันมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะรับมือได้ทัน จนรถได้วิ่งไปถึงอาคารอะไรสักอย่าง ล่องน้ำกลางถนนที่อยู่ขวามือของคนขับ คุณผู้พาที่ขับรถมาดีๆ เขากลับได้เห็นอะไรบางอย่างดำๆยืนอยู่ ขนบนตัวก็ลุกพรึบขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว แม้จะอยู่ข้างหน้าห่างออกไปเกือบ สองสามร้อย เมตร แต่มันก็อดคิดไม่ได้ครับว่า ไอ้เงาดำๆที่ได้เห็นยืนอยู่นั้นมันเป็นตัวอะไรกันแน่ คนหรือว่าอดีตมนุษย์ที่เรียกว่าผี คุณผู้พาที่ขับรถอยู่ ได้ได้ขับรถไปด้วยอาการตัวสั่นหัวใจเต้นแรง กับสิ่งที่จะได้เห็นชัดในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ยิ่งรถวิ่งเข้าไปใกล้ เงาดำๆที่ได้เห็นยืนอยู่แต่ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ถนนมากยิ่งขึ้น เหมือนต้องการจะให้เขาได้เห็นแบบถนัดชัดเจนเต็มสองลูกตาอะไรแบบนั้น รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันกลับกลายเป็นช้าลงช้าลง ยังกับเวลาในตอนนั้นมันกำลังจะหยุดเดิน เหมือนกับว่าเขากำลังได้ดูวิดีโอแบบ slow motion ให้เห็นแบบเต็มๆสองลูกตา จนกระทั่งรถได้วิ่งไปถึงเงาดำๆนั่น คราวนี้คุณภูผากลับได้เห็นว่า มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ใบหน้าของเขามีแต่เลือดช้ำเลือดช้ำนอง ดวงตาปูดโปนออกมา ดูยังไงก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ต้องเป็นอดีตมนุษย์ที่เรียกว่าผีแน่ คุณภูผารีบจับพวงมาลัยตัวเองเอาไว้มั่น กลัวว่าสติตัวเองจะเตลิดเปิดเปิงไปไกล กับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า ถ้าเกิดว่าขาดสติขึ้นมารถตกข้างทาง คงจะดูไม่จืดอย่างแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันอีก พอรถได้วิ่งผ่านคนที่ยืนอยู่ข้างทางนั้นไปแล้ว คุณภูผาก็รีบมองกระจกมองข้าง แต่มันกลับไม่ได้เห็นคนคนนั้นแล้วล่ะครับ อาจจะด้วยความมืดของค่ำคืน มันก็เลยทำให้มองไม่เห็นอะไร แต่พอรถได้ขับออกมาจากตรงนั้นได้ไม่นาน ไม่ถึงสิบกิโลเมตรด้วยซ้ำคราวนี้คุณภูผาได้ขับรถไปดีๆอยู่ๆมันกลับได้มีอะไรบางอย่าง วิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด คุณภูผาได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้ว ว่าให้ตัดสินใจชนไปเลยไม่ต้องหักหลบไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรทั้งนั้น เขาก็เลยได้ตัดสินใจ ที่จะขับชนไอ้ตัวดำๆนั่นไปเลย แล้วทันทีที่รถของเขา ได้ชนไอ้ตัวดำๆนั่น เขากลับได้ยินเสียงกรีดร้องขึ้นมาอย่างสุดเสียง พร้อมกับมีแสงสว่างวาบอะไรบางอย่าง จนกระทั่งรถได้วิ่งผ่านไอ้ดำๆนั้นไปแล้วก็ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งคุณภูผาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า ไอ้เสียงกรีดเมื่อกี้ มันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ แล้วไอ้แสงสว่างวาบเมื่อกี้ล่ะ มันเป็นแสงของอะไรกันอีก ยิ่งคิดก็ทำให้ยิ่งงง ดีที่ว่าค่ำคืนนั้น คุณภูผาสามารถที่จะกลับไปถึงบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเรื่องราวต่างๆบนถนนเส้นนี้นั้น มันก็ยังมีผู้คนได้พบได้เจอได้เห็นกันอยู่มากมาย แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้เจอในรูปแบบไหน นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ของภูผา ที่ได้เจอมาครับ ซึ่งผมคิดว่า ตอนที่รถของภูผา ได้ขับชนในตัวดำๆนั่น และมีเสียงกรีดร้องขึ้นมานั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่เขาได้ออกมาจากบ้านของแฟนนั้น ได้อาราธนาหลวงปู่ทวดที่อยู่หน้ารถให้ท่านช่วยคุ้มครอง พอได้มีภูตผีปีศาจ ได้วิ่งออกมาตัดหน้ารถแบบนั้น พวกเขาก็เลยหวาดกลัวจนได้เกิดเสียงกรีดร้องขึ้นมาแบบนั้นก็ได้ และไอ้แสงสว่างวาบนั้น มันก็อาจจะเป็นอภินิหาร อิทธิฤทธิ์อะไรก็ตามแต่ของหลวงปู่ทวด ที่ปัดเป่าภูตผีวิญญาณออกไป ไม่ให้คุณภูผาได้เกิดอันตรายนั่นเอง ซึ่งคุณผู้ฟังมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
ชั้นสิบสองสยองกันถ้วนหน้า เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่นที่เดินเล่นตูเตในหมู่บ้าน หรือจะบอกว่าเดินเตะฝนตกงานก็ได้ครับผมไม่ถือ จนพ่อแม่ต้องคอยบ่นคอยด่าอยู่ทุกวัน เมื่อไหร่เองจะไปทำงานกับเขาสักที ผมก็คอยพูดปัดไปเรื่อย เดี๋ยวรอสงกรานต์ผ่านไปก่อน ผมจะรีบไปทำงานทันที จนกระทั่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนสงกรานต์วันสุดท้าย นายขี่รถมาหาผมที่บ้าน มาชวนไปติดอุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ มันเป็นงานเร่งด่วนช่างไม่พอ ก็เลยต้องการคนช่วยติดเยอะๆโรงแรมแห่งนี้ มีทั้งหมดยี่สิบชั้น ถ้าไปพรุ่งนี้ก็เตรียมเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าได้เลยเดี๋ยวน้าจะมารับ ผมก็โอเคตกลงน้าไป จะได้มีงานทำกับเขาสักที คืนนั้นผมก็ไปดื่มกับเพื่อนๆ ก่อนที่จะได้ไปทำงานต่างถิ่น วันต่อมา น้าก็เอารถกระบะมารับตั้งแต่เช้า เพราะโรงแรมของเขาจะเปิดวันที่หนึ่งพฤษภา ดังนั้นจึงต้องรีบหาคนมาช่วยงานอย่างเร่งด่วน ผมนอนไปตลอดทางเลยล่ะครับ พรุ่งนี้ต้องเริ่มทำงาน ต้องเก็บเกี่ยวเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ กว่าจะไปถึงสมุทรปราการได้ ทั้งรถติดทั้งไกลก็เกือบเที่ยงคืน เริ่มงานวันแรก ก็ลุยกันที่ชั้นหนึ่งทันที ซึ่งแต่ละชั้นจะมีอยู่สิบกว่าห้อง ต้องเร่งงานกันขี้แตกขี้แตน วันแรกทำได้ชั้นกว่า กลับมาถึงห้องพักได้ก็หลับเป็นตายทันทีด้วยความเหนื่อยอ่อน วันที่สองที่สาม ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ ขอบอกรายละเอียดของลิฟต์โรงแรมแห่งนี้ก่อนนะครับ มันจะมีลิฟต์อยู่สามตัวเรียงกัน แล้วแต่ละชั้นนั้น ก็จะมีช่างแผนกต่างๆมาทำงานกันมากมาย วันที่สี่ พวกผมต้องได้ขึ้นลิฟต์เพราะมันเริ่มที่จะได้ทำในชั้นที่สูงขึ้นไปแล้ว และวันนี้น้าก็บอกพวกผมว่า จะพากันทำงานล่วงเวลาเพราะกลัวว่างานจะเสร็จไม่ทัน พวกผมห้าคน ก็พากันทำไปจนถึงสองสามทุ่ม น้าจึงได้บอกเก็บของเลิกงานเหนื่อยแล้ววันนี้ ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิด พวกผมน่าจะทำกันอยู่ที่ชั้นเจ็ด ก็พากันเก็บข้าวของเดินกันออกมาจะมาขึ้นลิฟต์ ซึ่งลิฟต์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนั้นมันไม่ว่างมีคนใช้อยู่น่าจะเป็นแผนกอื่นๆส่วนลิฟต์ตัวที่สามมันว่างก็เลยเลื่อนลงมา พอประตูเปิดออก พวกผมก็พากันเดินเข้าไป ผมรีบกดที่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าลิฟต์เจ้ากรรม มันดันขึ้นเลขชั้นสิบสอง แล้วมันก็พาพวกผมขึ้นไป จนพวกผมทั้งห้าคนพากันตกใจ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็เรากดลงลิฟต์มันก็ลงมาจากชั้นที่ยี่สิบ แล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไง พวกผมดึงกับพากันกอดกันกลม พอลิฟต์มันเล่นพวกผมสั้นแล้ว พอไปถึงชั้นที่สิบสอง ประตูลิฟต์มันก็เปิดออก ทุกอย่างมืดสนิท ผมรีบกดปิดประตูกดชั้นหนึ่งรัวๆแต่ว่าประตูลิฟต์ มันกลับยังเปิดอ้าค้างอยู่แบบนั้น จนพวกผมห้าคนพากันตกใจ ลิฟต์มันพาขึ้นมาชั้นนี้ทำไมวะ แถมประตูก็ยังไม่ยอมปิดอีกต่างหาก แสงไฟจากในลิฟต์ส่องออกไปข้างนอก เผยให้เห็นกองวัสดุก่อสร้างต่างๆ ท่อแอร์สายไฟ ชั้นนี้น่าจะเหลืออีกเยอะแน่มืดแบบนี้ กำลังคุยกับนะจะยังไงกันดีเดินลงบันไดกันไหม แต่ทันใดนั้นเอง เหมือนกับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา พวกผมพากันเงียบตั้งใจฟังว่า มันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ พอฟังดีๆ ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเสียงคนเดิน กำลังเดินตรงมายังพวกผมที่กำลังติดอยู่ในลิฟต์ ทั้งห้าคนพากันตั้งใจจ้องมองเจ้าของเสียงนั้น ก่อนจะมีเสียงของวัสดุกระทบกัน เสียงของหล่นโครมคราม เสียงคนร้องอึกอัก พร้อมๆกับมีกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนกับหมูย่าง เสียงเหล่านั้น ค่อยๆดังไล่มาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงลิฟต์ที่พวกผมยืนอยู่ ประตูลิฟต์มันกลับเลื่อนปิดเข้ามา พร้อมกับเลื่อนลงไปชั้นหนึ่งอย่างหน้าตาเฉย เหมือนมันพาพวกผมมาดูอะไรก็ไม่รู้ที่ชั้นที่สิบสอง ทั้งห้าคนนี่หน้าตาเลิ่กลั่กกันทุกคน พอลงมาถึงชั้นหนึ่งได้ ก็รีบพากันเดินออกมาจากลิฟต์ พอเห็นลุงยาม ก็พากันเดินตรงเข้าไปถามทันที ลุง ชั้นสิบสองนี่มันมีอะไรหรือเปล่า ลุงแกถึงกับหน้าเสีย ก่อนจะบอกออกมาว่า ไม่ ไม่ไม่มีอะไรหรอก เขาแค่ยังทำกันไม่เสร็จแค่นั้นเอง แล้วถ้ามันไม่มีอะไร ลุงจะตื่นเต้นทำไมล่ะครับ บอกพวกผมมาเถอะพวกผมไม่บอกใครหรอก ลุงแกหันซ้ายหันขวา ก่อนจะพูดออกมา อืม งั้นพวกคุณอย่าปากโป้งนะถ้าลุงเล่าอะไรให้ฟัง ที่ชั้นสิบสองนั่นนะ มันมีช่างไฟคนหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ เขาขึ้นไปเดินไฟอยู่ชั้นนี้ ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหน ถึงได้โดนไฟช็อตจนไฟลุกขึ้นท่วมตัว เดินทรมานร้องโอดโอยชนนั่นชนนี่ กว่าเพื่อนๆจะพากันไปช่วยได้นี่เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วที่มันเสร็จล่าช้านี่ก็เพราะผีเฮี้ยนนี่แหละ ใครมาทำก็โดนผีหลอกกันทั้งนั้น แล้วอย่าบอกนะว่าพวกคุณ ก็โดนผีช่างคนนี้หลอกเอา ใช่สิลุง ก็รีบมันพาขึ้นไปที่ชั้นสิบสองนี่นะ ผมตอบลุงยามไปแค่นั้น แล้วก็รีบพากันเดินออกมา พวกผมทั้งห้าคน พากันขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ก็รีบพากันเดินไปขึ้นรถกลับบ้านทันที คืนนั้นนี่แต่ละคน กว่าจะนอนหลับกันได้ก็นานพอสมควร ทั้งทั้งที่ก็เหนื่อยเต็มทน แต่ด้วยความกลัวมันตามมาเล่นงาน จนน้าบอกว่าพรุ่งนี้ เราจะไปทำบุญให้เขาดีกว่า พอตอนเช้าตื่นขึ้นมา พวกผมก็พากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาคนนั้น จากนั้นก็พากันไปลุยงานต่อ ทีนี้น้าไม่พาพวกผมทำงานเกินหกโมงเย็นอีกเลย เปลี่ยนเวลามาทำงานแต่เช้าขึ้น หลีกเลี่ยงช่วงเวลากลางคืน ใครจะหาว่าปอดแหกยังไงก็ช่าง ก็คุณไม่ได้มาเจอเหมือนกันกับพวกผมนี่ แค่พูดใครๆก็พูดได้จริงไหม ลองได้มาเจอจริงๆจังๆสักทีดูสิ จะดูว่าคุณจะวิ่งหนีหรือเปล่า พวกผมก็พากันทำงานไป พอทำไปถึงชั้นที่สิบเอ็ด ก็พากันข้ามขึ้นไปทำที่ชั้น สิบสอง เอ ก่อนเลย เอาชั้น สิบสอง ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเอาไว้สุดท้าย โรงแรมแห่งนี้ จะไม่มีชั้น สิบสาม เขาจะใช้เป็นชั้น สิบสอง เอ แทน จากนั้นมา พวกผมก็ไม่เคยได้เจอได้เจออะไรที่มันน่ากลัวอีกเลย แต่ก็ยังได้ยินอยู่ว่า ช่างทีมอื่นๆนั้นเขาก็โดนเหมือนกันกับพวกผม ว่าเจอลิฟต์พาขึ้นไปที่ชั้นที่สิบสองทั้งๆที่กดไปชั้นหนึ่ง แล้วก็เจอเหมือนกันกับพวกผมเป๊ะ แต่จะโชคดีกว่าหน่อย ที่ได้เจอผีผู้ชายคนนั้น มาปรากฏตัวให้เห็นจะๆจังๆด้วย ทีนี้ทีมไหนก็พากันหลีกเลี่ยงที่จะทำงานในตอนกลางคืนทั้งหมด ส่วนพวกผมนั้น ก็ยังคงทำงานต่อไปอย่างปกติสุข แต่ก็ยังได้ยินทีมอื่นเรื่อยๆที่โดนผีหลอกอยู่ จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย ที่พวกผมต้องมาเก็บงานชั้นสิบสองชั้นสุดท้ายนั่นเอง น้าพามาทำตั้งแต่เช้า แต่มันก็มีเรื่องแปลก ให้พวกผมต้องพากันมึนงงอยู่ตลอดทั้งวัน เพราะว่าวันนั้น มันมักจะมีอุปสรรคต่างๆเยอะซะเหลือเกิน จนทำให้งานเสร็จล่าช้า จากที่คิดไว้ว่าจะเสร็จในช่วงบ่ายๆมันกลับกลายเป็นหกโมงเย็นเข้าไปแล้วงานก็ยังไม่เสร็จเหลืออยู่สองห้องสุดท้าย น้าเลยบอกเอาให้เสร็จเลยจะได้ไปทำงานอื่นต่อ น้ามีงานไว้รออยู่แล้ว พวกผมก็เลยพากันเดินเข้าไปทำทั้งสองห้องพร้อมกัน ผมไปกับน้าสองคนห้องซ้ายมือ ส่วนอีกสามคนไปห้องขวามือ ในระหว่างที่กำลังเจาะนั่นเจาะนี่ บรรยากาศในห้องจากที่ร้อนร้อน มันกลับเย็นลงแบบแปลกๆจนเย็นเยือก จนผมต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่ ในระหว่างที่กำลังขันน็อตอยู่นั้น มันก็มีเสียงคนไอดังขึ้นมา จนผมกับน้าต้องหันหลังกลับไปมอง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเจ้าพวกนั้นทำเสร็จแล้วเลยเดินมาหา แต่พอหันไปมองกลับไม่เห็นจะมีใคร ผมก็เลยหันกลับมาทำงานต่อจนเสร็จหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังเก็บของเครื่องมือต่างๆใส่ลงในลังเก็บ จู่ๆผมกลับได้กลิ่นเหม็นไหม้ของอะไรบางอย่าง จนต้องถามน้าขึ้นมา ได้กลิ่นเหมือนกันหรือเปล่านะ น้าก็บอกได้กลิ่นสิชัดเจนด้วยเหมือนอยู่ในห้องนี้ ผมกับน้าถึงกับมองหน้ากัน แล้วทันใดนั้น มันก็มีเสียงคนเดินในห้อง มีเสียงคนร้องอึกอักอึกอัก ก่อนจะปรากฏร่างของใครคนหนึ่ง กำลังเดินดิ้นทุรนทุรายเหมือนทรมาน ผมถึงกับร้องไห้ขึ้นมาสุดเสียง ก่อนที่น้าจะรีบอุ้มลังเครื่องมือวิ่งออกไปแบบไม่รอผม เห็นแบบนั้นผมก็รีบวิ่งตามออกไปทันที โดยที่ไม่สนเขาคนนั้น ที่กำลังดิ้นทรมานทุรนทุรายด้วยอะไรก็ไม่รู้ พอเปิดประตูออกมาได้ เพื่อนคนงานอีกสามคนที่ทำงานอยู่ห้องตรงข้าม ก็วิ่งออกมาจากห้องเหมือนกัน แหกปากร้องลั่นว่าผีหลอกผีหลอก พวกผมรีบพากันวิ่งลงบันไดทันที พากันไปตั้งหลักที่ชั้นสิบ เจอช่างแผนกอื่นกำลังจะลงลิฟต์ เลยขอลงไปพร้อมกัน เขาก็ถามว่าวิ่งหนีอะไรกันมา ผมก็เลยเล่าให้ฟัง เขาก็ได้เตะบอก ถ้ามาโรงแรมแห่งนี้ ไม่โดนผีหลอกแสดงว่ามาไม่ถึง แล้วเพื่อนช่างสามคนที่อยู่ห้องตรงข้าม ก็เล่าให้ฟังว่าเจออะไรกันมา ซึ่งพวกเขาทั้งสามคน ก็เจอลักษณะคล้ายๆกันกับพวกผมนั่นเอง ไม่คิดเลยว่า ขนาดเป็นวันสุดท้าย เขาก็ยังมาปรากฏตัวให้เห็นเป็นการปิดท้ายสั่งลาอีก นี่ก็คือประสบการณ์การเจอผีที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากนั้นมา พวกผมก็ไม่เคยได้เจอได้เจออะไรแบบนั้นอีกเลย ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมไปทำอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น พวกผมถึงโดนผีหลอกได้ตั้งสองครั้งแน่ หรืออาจจะเป็นเพราะเขาสื่อกับพวกผมได้ก็ไม่รู้ แต่ช่างทีมอื่นๆ ก็ได้ข่าวว่าโดนผีหลอกเหมือนกัน แบบนี้จะบอกว่าโรงแรมนี้ผีเฮี้ยนก็ไม่ผิดนัก และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด